สวัสดีครับ สำหรับใน วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เทคนิค ทำคลิป ให้สวยเนรมิตฉากหลังได้นะครับ สำหรับ ในวันนี้เนี่ย ผมจะมาเผยเทคนิคนะครับ สำหรับคนที่อยากทำออนไลน์ นะครับ แล้ว บางคนเนี่ยติดปัญหานะครับว่า ไม่มีพื้นที่หรือ บ้านรกหรือห้องรกฉากหลังไม่สวยไม่กล้าทำคลิป นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคนะครับว่า ถึงแม้ ฉากหลังของคุณเนี่ยไม่สวยแต่คุณสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือใช้โปรแกรมตัวนี้ ทำให้ฉากหลังที่คุณไม่สวยเปลี่ยนให้เป็นสวยได้ คุณเนรมิตได้เลยนะครับโดยใช้เครื่องมือใช้โปรแกรมช่วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคมาบอกนะครับเดี๋ยวติดตามชมกัน โอเคนะครับภาพและเสียงโอเค เดี๋ยว ก็จะมาไลฟ์กันนะครับจะมาบอกกันนะครับบอกเทคนิคกัน คืออย่างนี้นะครับ คน ที่อยากจะทำออนไลน์นะครับ แล้วก็ ติดปัญหา นะครับว่า อยากออนไลน์ อยากจะทำคลิป อยากจะไลฟ์ Facebook แต่ ฉากหลังไม่สวยนะครับห้องไม่สวยรกมากฉากหลังรกมากอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าทำคลิปไม่กล้า ไลฟ์ออกมานะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีเครื่องมือช่วยนะครับว่าเปลี่ยนฉากหลังเปลี่ยน จากสภาพรกๆในห้องหรือในบ้านของเราของคุณ นะครับให้สวยได้ดังเนรมิตได้นะครับคุณอยากจะเปลี่ยนฉาก คุณเปลี่ยนฉากหลังเหมือนกับว่าคุณนั่งทำคลิป อยู่ท่ามกลางขุนเขาก็ได้คุณอยากจะเนรมิตฉากหลังให้คุณนั่ง เหมือนกับว่านั่งอยู่ชายหาดริมทะเลทรายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมมี เทคนิคแล้วก็มีโปรแกรมมาบอกคุณนะครับ เหตุผลที่จะต้องทำคลิปที่จะต้องมาไลฟ์ Facebook เนี่ย มันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำออนไลน์นั่นเองนะครับ คนที่ทำออนไลน์ ก็ ต้อง โพสต์นะครับต้องโพสต์บน Facebook ก็เป็นโซเชียลนะครับ ถ้าคุณอยากทำออนไลน์ไม่ว่าคุณจะขายของขายสินค้าหรือ ถ้าไม่ขายสินค้าคุณอาจจะมาทำ คอร์สออนไลน์ นะครับ ทำคอร์สออนไลน์คุณออกมาสอนเนี่ยคุณก็ต้องมีคลิปต้องทำคลิปหรือทำไลฟ์สด หรือแม้แต่คุณขายสินค้า คุณอาจจะทำคลิปออกมาขายสินค้าก็ได้ หรืออาจจะคุณไลฟ์สดเพื่อขายสินค้าก็ได้เช่นกันนะครับ บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะ อยากทำแบบเนี้ย แต่ว่า มันไม่สวยอ่ะบ้านไม่สวยห้องไม่สวย มันก็ทำให้ คนไม่อยากดูใช่ไหมครับ คนไม่อยากดูเพราะว่าโหรกจังอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น มีวิธีมีโปรแกรมช่วยนะครับ ให้ ฉากหลังเปลี่ยนฉากหลังให้สวยๆได้ เดี๋ยวผมจะ โชว์ให้คุณดูแสดงให้คุณดูว่า ฉากหลังเนี่ยเปลี่ยนได้ง่ายนิดเดียวโดยใช้โปรแกรมนะครับ ใครเข้ามาก็ ทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับ เราจะได้รู้จักกันนะครับ ทักทายกันนิดนึงนะครับ ผมจะมาบอกโปรแกรมนะครับตัวหนึ่ง โปรแกรมตัวเนี้ย มันเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ฟรีด้วย แต่คุณต้องทำบน โน้ตบุ๊กหรือทำบนคอมพิวเตอร์นะครับ คุณสามารถโหลดโปรแกรมตัวนี้หรือดาวน์โหลดลงมา แล้วก็ เรียกใช้มันฟรีๆ โปรแกรมตัวนี้ประโยชน์ของมันคือ คุณเอามาไลฟ์สดบน Facebook ได้ คุณทำคลิปได้นะครับทำคลิปได้ แล้วผมจะบอกว่ามันนอกจาก ทำคลิปได้แล้ว ก็ยังมีเทคนิคการเปลี่ยนฉากหลังได้เนรมิตฉากหลังให้สวยดังใจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกโปรแกรมนี้ชื่ออะไรนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ชื่อว่า OBS นะครับ OBS ตัวนี้เนี่ยโปรแกรมตัวนี้ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถใช้บนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กก็ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ข้อดี ของโปรแกรมตัวนี้คือ เอามาไลฟ์บน Facebook ได้ ทำคลิปได้ แล้วก็มีเทคนิคหลากหลาย นะครับ คุณสามารถ เอามันมาทำเปลี่ยนฉากหลังได้ด้วยนะครับ ก็สามารถแก้ปัญหา สำหรับคนที่อยากจะทำคลิปอยากจะไลฟ์สด แต่ห้องไม่สวย ฉากหลังไม่สวย อันเนี้ยช่วยได้เลยนะครับ แล้วมันจะทำให้ คลิปนั้นๆของคุณเนี่ยมัน น่าสนใจ ดึงดูดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำไลฟ์สดหรือทำคลิปก็ทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูนะครับว่า เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเปลี่ยนฉากหลังเนี่ย มันจะ ทำยังไงนะครับ เช่น ถ้าผม อยากตอนนี้ผมอยู่ในห้องนะครับ เป็นห้องอย่างนี้นะครับ แล้ว ผมเนี่ยอยากจะให้ ฉากหลังผมเปลี่ยนไป โดยที่ผม นั่ง อยู่ ให้ข้างหลังเนี่ยผมเนี่ยเป็นภูเขานะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูนะครับก็เปลี่ยนได้ดั่งใจนึกนะครับ ผมก็ จะทำให้คุณดูนะครับแสดงให้คุณดู นะครับ เปลี่ยนฉากหลังจาก ฉากหลังที่ผมอยู่ในห้องนี้ นะครับแล้วผมจะเปลี่ยน ให้ ผมนั่งอยู่ บน นั่งอยู่ ฉากหลังผมเป็นรูปภูเขาอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูเปลี่ยนได้ดั่งใจนึกนะครับ โอเคตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนฉากหลัง ให้ข้างหลังเนี่ย เป็นภูเขาเหมือนกับผมนั่งอยู่ข้างหลังเป็นภูเขาผมก็สามารถทำได้นะครับ ผมจะให้เป็นเปลี่ยน ข้างหลังผมเป็นภูเขาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ผมก็มีฉากหลังเป็นภูเขาแล้ว แล้วเทคนิคนี้ ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า OBS นะครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า OBS โปรแกรมตัวนี้ สามารถ ดาวน์โหลดมาใช้ฟรีๆนะครับและผมก็ไลฟ์สดด้วยโปรแกรม OBS เช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของโปรแกรมตัวนี้ก็คือ สามารถเปลี่ยนฉากหลังให้ คุณไม่จำเจนะครับเหมือนกับคุณไม่จำเจ คุณจะมีฉากหลังสวยๆเปลี่ยนไปได้ตามที่คุณต้องการเห็นไหมครับ แล้ว ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนฉากหลังอีกล่ะนะครับ สมมุติว่าวันนี้ ผมนั่งอยู่บน มานั่งอยู่ฉากหลังเป็นภูเขาเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์ใหม่หรือทำคลิปใหม่พรุ่งนี้ผมเปลี่ยนจากข้างหลังเป็นภูเขาเป็นทะเล นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูนะครับว่า เปลี่ยนจากข้างหลังให้เป็นทะเลจะทำยังไงนะครับ ผมก็แค่ คลิกแค่ไม่กี่คลิกนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนข้างหลังให้ผมเป็นทะเลได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณดูนะครับตอนนี้ ฉากหลังของผมเป็นภูเขาเหมือนกับว่าผมนั่งอยู่ ข้างหลังเป็นภูเขาผมมาเที่ยว นะครับแล้วผมทำคลิป ข้างหลังเป็นภูเขาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก วันนี้เนี่ย ผมข้างหลังเป็นภูเขาพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปใหม่ผม เปลี่ยนข้างหลังผมเป็นทะเลก็เหมือนกับว่าผมได้ไปเที่ยวทะเล นะครับผมจะทำให้คุณดูนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมวันนี้เนี่ยผมก็มา มาบอกเทคนิคนะครับว่าวิธีการทำฉากหลังสวยๆนะครับ โดยที่คนที่อยากจะทำคลิปทำไลฟ์สดเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลต่อไปว่าอยากจะทำคลิปแล้วฉากหลังไม่สวยนะครับวันนี้ผมจะบอกเทคนิคนะครับว่าฉากหลังไม่สวยไม่เป็นไรนะครับบ้านคุณหรือห้องคุณเนี่ยฉากหลังไม่สวยไม่เป็นไร มีโปรแกรมช่วยนะครับ มีตัวช่วยเปลี่ยนฉากหลังให้สวยอย่างดั่งเนรมิตเลยนะครับเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างทำให้คุณดูอยู่นะครับใครเข้ามาก็ทักทายเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากข้างหลังที่เป็นรูปภูเขาอันนี้ เปลี่ยนเป็นว่าผมนั่งอยู่ข้างหลังผมเป็นทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูนะครับผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ จากข้างหลังเป็นภูเขาให้เป็นทะเล เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนฉากหลังเป็นทะเลเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับว่าผมนั่งไลฟ์สดอยู่ที่ริมทะเลเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ มันไม่ยากเลยเห็นไหมครับ โปรแกรมตัวนี้ชื่อ OBS นะครับ ชื่อ OBS ตัวนี้มันสามารถที่จะเอามาทำไลฟ์สดบน Facebook ได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไลฟ์สดด้วยโปรแกรม OBS นั่นเองนะครับ แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนฉากหลังได้ดั่งเนรมิตเลยเห็นไหมครับทำให้คุณไม่จำเจนะครับ คุณที่มีข้อกังวลที่อยากทำคลิปอยากจะทำไลฟ์สดบน Facebook แต่กังวลว่าฉากหลังไม่สวยห้องไม่สวย ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับทำได้ คุณมีโน้ตบุ๊กคุณทำบนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม OBS มาใช้แบบฟรีๆ โปรแกรมตัวนี้ฟรีนะครับ แล้วก็ไม่ยากนะครับ สามารถเปลี่ยนฉากหลังได้ดังใจนึก คุณอยากจะเปลี่ยนฉากหลังเป็นอะไรก็ได้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับทำให้คุณรู้สึกว่าสนุกกับมันไม่จำเจกับมัน แล้วทำให้คุณทำคลิปทำไลฟ์บน Facebook ดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้านะครับ หรือคุณจะทำคลิปเพื่อสอนคนหรือทำไลฟ์สดทำเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ก็ได้หมดนะครับ แค่นี้เองนะครับ มันไม่ได้ยาก ถ้าใครสนใจนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สอนนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สอน ไลฟ์สด หรือทำคลิป ก็ได้ ด้วยโปรแกรม OBS แล้วก็เปลี่ยนฉากหลังได้ นะครับ แล้วผมก็ จะมีสอนด้วยนะครับว่า ให้คุณสามารถที่จะไปหาภาพฟรีๆจากแหล่งภาพ นะครับที่ ถูกลิขสิทธิ์ไม่ผิดลิขสิทธิ์ได้ด้วยนะครับผมก็จะมีบอกคุณหมดเลย นะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับผมก็ มีคอร์สสอนนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะทำคลิปอยากจะทำออนไลน์ นะครับ แล้วก็ ทำด้วยโปรแกรม OBS นี้นะครับ ทำผ่านโน้ตบุ๊กได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนฉากหลังได้ด้วยนะครับแค่นี้เอง นะครับโปรแกรมก็โหลดฟรีใช้ฟรี นะครับ เรียกว่าคุณต้นทุนต่ำมากนะครับโปรแกรมฟรีนะครับไม่เสียตังค์ คุณมีอุปกรณ์คือโน้ตบุ๊กนะครับมีเว็บแคม1อันนะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์อีกเล็กน้อยนะครับเพื่อ ให้สามารถเปลี่ยนฉากหลังได้ทำคลิปได้ แล้วก็ออกมาสวยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลงเรียนกันได้นะครับคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยเป็นคอร์ส ที่ชื่อว่า ไลฟ์สด ด้วยโปรแกรม OBS นะครับ การไลฟ์สดหรือทำคลิปก็ได้เช่นเดียวกันด้วย OBS แล้วก็ ผมสอนเทคนิคการเปลี่ยนฉากหลังแบบนี้ได้ด้วยนะครับให้คุณนะครับแล้วคุณก็ จะทราบด้วยนะครับว่าจะไปเอาภาพมาจากไหนให้ถูกลิขสิทธิ์นะครับไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับใครสนใจก็มาลงเรียนกันได้เลยนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ผม จะมาบอกเทคนิคเท่านี้ก่อนนะครับแล้ว เดี๋ยวก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ